พามาดูเครื่องสีข้าวแบบครัวเรือนนะครับรุ่นนี้จะเป็นแบบ เทใส่ตรงนั้นแล้วมันก็จะไหลขึ้นมาลงด้านบนครับเป็นแบบนี้ นะครับก็แยกกันนะถ้าเกิดว่าเป็นแค่เครื่องสีข้าวแบบเนี้ยปกติแล้วนะครับราคา สองหมื่น กว่าบาท สองหมื่นสองพัน กว่าบาทแต่ตอนนี้เขาจัดโปรโมชั่นนะผมก็เลยพามาดูว่าเอ๊ะมันราคาเท่าไหร่อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทส่งฟรีครับเก็บเงินปลายทางนะครับ แยกออกเป็นข้าวที่หนึ่งข้าวที่สองแล้วก็ข้าวที่สามนะครับเดี๋ยวเรามาดูด้านนี้กันก่อนเนี่ยนะ สำหรับคนไหนที่มี พ่อแม่นะครับพ่อแม่อยู่ที่บ้านแล้วไม่ได้ต้องการให้ท่านยกก็จะเป็นแบบนี้เทใส่ตรงนี้ลงไปเลยครับ มันก็จะดูดข้าวขึ้นมาด้านบน ดูดขึ้นเข้ามาด้านบน เอามาใส่โรงสีเล็กๆโรงสีก็จะเกิดการสีมีการปรับระดับอยู่ถึงยี่สิบระดับด้วยกัน นะก็จะลงมาแบบนี้ อันนี้เป็นข้าวที่หนึ่ง แล้วแต่ว่าเราจะปรับนะว่าเราจะปรับเป็นแบบละเอียดมากละเอียดน้อย ครับ ข้าวที่สอง ข้าวที่สองก็จะมีผสมบ้างนะครับ อาจจะมีเม็ดเม็ดแตกบ้างเม็ดหักบ้าง เป็นประมาณนี้ ข้าวที่สามมีเล็กเลยนะครับข้าวที่สาม เป็นแบบนี้ แล้วก็จะเป็นรำ นะครับ รุ่นนี้เป็นไงครับส่งเขาส่งจังหวัดไหนบ้าง
ส่งทั่วประเทศครับ
ส่งทั่วประเทศเลย
ใช่ครับส่งฟรีเก็บเงินปลายทาง
ถ้าเป็นภาคอีสานนี้ก็จะมีช่างเนาะ
ถ้า อ่าใช่ถ้าเป็นเขตภาคอีสานเนี่ยจะมีทีมช่างจากโรงงานจากบริษัทไปส่งถึงบ้านเลย
ครับ
แนะนำการใช้งานให้ถึงบ้าน ครับแต่ถ้านอกเขตอีสานนี่เราเซ็ตเครื่องพร้อมใช้งานส่งโดยขนส่งเอกชนให้
อืม ครับ
ทุกอย่างส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่มีบอกเพิ่มแล้วก็ไม่ต้องโอนก่อนเลยครับ
อ๋อปกติสองหมื่นกว่าบาทนะตัวนี้แต่ตอนนี้
ใช่ครับปกติสองหมื่นสามพัน
ตอนนี้เหลือแค่
ตอนนี้เหลือเพียงหนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยบาท
ส่งฟรีเก็บปลายทางและถ้าเกิดว่าเราต้องการอยากได้เครื่องยกข้าวด้วยอันนั้นเท่าไหร่
ใช่ครับ ตัวเครื่องลำเลียงข้าวจะเป็นตัวอสไอ ตัวของอาชาเหมือนกันครับ
ครับ
ท็อปสตาร์เหมือนกันเหลือแค่หมื่นห้าพันเก้าร้อยบาท
อ่าตัวนี้หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยบาทเนาะ
หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยส่วนเครื่องสีรุ่นท็อปสตาร์ตัวนี้หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยบาทกำลังจัดโปรโมชั่นครับ
อ๋อ จะแยกกันก็ได้เนาะหรือจะ
ใช่แยกกันก็ได้ครับ
หรือจะรวมกันก็ได้แล้วแต่
เครื่องลำเลียงข้าวนี่นำไปติดตั้งใส่กับรุ่นอื่นๆก็ได้ครับ
อ๋อ
แต่แค่นี้เอง
เอาไปใส่กับรุ่นอื่นก็ได้ไม่จำเป็นต้องเป็นรุ่นนี้
ใช่ไม่จำเป็นต้องเป็นรุ่นนี้
โอเคครับ
ครับใช้งานง่ายครับ
เทใส่ลงไปนะครับ มันสามารถคัดคัดข้าวได้ครับก็เทใส่ลงไปตรงนี้
ใช่ครับ
นะครับเราจะปิดไว้หรือเราจะดึงให้มันขึ้นไปก็ได้ครับแล้วแต่ จะเป็นแบบนี้ นะคัดพันธุ์ข้าวได้เดี๋ยวไปดูคัดพันธุ์ข้าวด้านนู้น
อ่าครับพันข้าวก็จะเป็นตัวนี้ ก็อย่าให้ลำมันอ้นครับพยายามเปิดให้ลำมันวิ่งได้
อันนี้การ อันนี้เป็นการสีข้าวต่อไปก็จะคัดพันธุ์ข้าว
ฟังฟังก์ชันคัดพันข้าวก็เพียงแค่ปรับตรงนี้ครับ หมุนแล้วตัวนี้ออก แล้วก็ดันเข้าไป
ดันเข้าไปข้าวจะไหลไปด้านนู้น
ใช่ครับข้าวก็จะไหลออกมาเข้าสู่ฟังก์ชันคัดพันธุ์ตรงนี้
อ๋อมันก็จะไหลมาด้านนี้ปรับตรงนั้นนิดหน่อยครับ
ในระหว่างที่เราสีข้าวเราสามารถคัดพันธุ์ได้ด้วยนะ
อ๋อเรา ในขณะที่สีข้าวก็สามารถคัดพันธุ์ข้าวได้ให้ออกครึ่งครึ่งหนึ่งนะครับประมาณนั้นนะครับตอนนี้กำลังปรับ
เดี๋ยวนะครับ อ่าโอเคได้แล้วครับ
นะปรับมามันก็จะไหลลงมาแบบนี้ ไหลลงมาแล้วก็คัดพันธุ์ข้าว ข้าวรีบข้าวอะไรมันก็จะดันออกไปด้านนู้นนะครับ
ใช่ครับข้าวเต็มเมล็ดก็ออกฝั่งนี้ตรงนี้จะมีตัวดักเม็ดหญ้าด้วยนะฮะ
อ๋อ
ตอนนี้ก็จะมีลมเป่าออกมาอย่างนี้
อืม เห็นไหมครับ
ใช่ครับ
โอเคเนาะในขณะที่คัดพันธุ์ข้าวก็สีข้าวไปในตัวได้ด้วย
สีข้าวมันก็จะออกมานิดหนึ่งแล้วครับ
นะครับครึ่งทาง
ครึ่งทาง ครับ
อ๋อ จะเป็นแบบนั้น
อ่าแล้วก็มาปรับเป็นฟังก์ชันสีข้าวนะครับทีนี้
โอเคครับผม
มาที่เดิมครับ
ถ้าเกิดว่าเราจะปรับเป็นสีข้าว
ก็ให้ข้าวเขาไหลเข้าสู่ห้องเครื่องครับ เห็นไหมครับข้าวมันขาดช่วงเมื่อกี้อ่ะไหลมาแล้ว
ครับ
เข้าสู่ห้องเครื่องนะได้แล้วเรียบร้อย
โอเคเลยครับผม ก็สำหรับพี่น้องเกษตรกรครับมาพามาดูเพื่อเป็นแนวทางนะถ้าเกิดว่าเราต้องการเครื่องสีข้าวรุ่นนี้นะครับแค่เครื่องสีข้าว หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาท ส่งฟรีเก็บปลายทางแต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะแบบเอาเครื่องที่เรียกว่าเป็นแบบเครื่อง ดึงข้าวขึ้นมานะครับอันนั้นก็ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทโอเคครับผมพามาดูเพื่อเป็นแนวทางนะครับ